สวัสดีทุกคนที่เข้ามารับชมด้วยนะครับ วันนี้อยู่กับผม Am Zero เราอยู่ในเกม kimetsu no yaiba Hinokami เก็บปูทัน วันนี้ผมก็จะมารีวิวสกิลตัวละครของโทมิโอกะ กิยูนะครับ อ่า พ่อหนุ่มหน้ามนสุดหล่อ ตัวละครกิยูก็จะมี skin สองชุดเหมือนกันก็คือใส่ เสื้อคลุมกับไม่ใส่ ก็เหมือนชิโนบุเลย
いいだろう。
あらあら、
เป็นใครดีล่ะ
仕方がありませんね。
อาคาสะแล้วกัน
鋭く錬磨されていく。
เอาละครับแล้วก็มาเริ่มจากการตีปกติของกิยูกันก่อนเลย อ่าโดยกิยูจะตีทั้งหมดเจ็ดฮิต ต่อไปก็จะเป็นสี่เหลี่ยมพร้อมแกนออกขึ้น หกฮิต สี่เหลี่ยมพร้อมแกนออกลงนะครับ ต่อไปก็จะเป็นกระบวนท่าของกิยูและในการกดสามเหลี่ยมปกติก็จะเป็นกระบวนท่าที่สิบ สายน้ำไร้จุดจบ ต่อไปก็จะเป็นกด อาร์ หนึ่ง กันไว้แล้วก็สามเหลี่ยมก็จะเป็นกระบวนท่าที่สิบเอ็ดนะครับผิวน้ำสงบนิ่ง
なぎ
อ่า
なぎ
ต่อไปเป็นการกดแกนอล็อกพร้อมสามเหลี่ยม
水
อ่าก็จะเป็นกระบวนท่าที่สองกังหันน้ำ ไปแปลงร่าง
やるしかない。
ก็จะเป็นท่านี้ก็จะเป็นกระบวนท่าที่สี่คลื่นน้ำหรือเปล่าผมจำไม่ผิดเออน่าจะคลื่นน้ำนั่นแหละ
死のか死を。
อูชิโร่ มาเล่นคอมโบกันเลย
このままどこ
จัดไปนักนักนี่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 เฮ้ย
もっともっと楽しませろ。
งานต่อไปเป็นท่าจับมา ก็จะเป็นท่านี่ผลักศัตรูออก น่าจะใช้ในตอนแรกที่ผลักเนซึโกะ ไปท่าเคาน์เตอร์กลับโดยการกดแกนล็อกพร้อมกับสี่เหลี่ยม อืม คอมโบ
このままどこまでも続けてください。
ว้า
気力は感覚が鋭く錬磨されていく。
มาต่อไปเป็นท่าไม้ตายกันเลย
これで決める。
เดี๋ยวขอเล่นคอมโบสักชุดนึง
行くぞ。
そのままどこまでも続けてください。
อืมโอ้โหแม่งเล่นตายเลยเหี้ยเกิน เอาว่าต่อไปเป็นท่าไม่ตายเลยแล้วกัน
そろそろさあ行くぞ。これで終わってく。そろそろさあ行くぞ。
อ่า
これで終わってくれるなよ。これで決める。行くぞ。
สองขั้น อ่าท่าไม่ตายของกิยูก็จะเป็นกระบวนท่าที่สิบเอ็ดนะครับผิวน้ำสงบนิ่งเหมือนเดิม
なぎ
นากี อยากไปสู้กันเลยดีกว่า แม่ยอสอนไว้เปิดก่อนได้เปรียบ นี่นี่นี่ไม่
そのままどこまでも続けてください。
อิน อิน โอ้โหนี่มันจะไปไหนล่ะ กันเอ้ยเฮีย
ここは私がやりましょう。頑張ってください。
โอ้โห สวยดิมึงสวยดิ
ここは私がやりましょう。頑張ってください。
โอ้โหแม่งไวกว่าเก้าหนึ่งนี่หานี่ ไม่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 สายน้ำแล้วจะจบเอาไปแดก
ここは私がやりましょう。頑張ってください。
อุ้ยไม่ถึงวะ เสร็จกู อืม
いいぞ。
โอ้โหท่านี้ไม่ต้องกะจังหวะเป๊ะๆอะ นี่คืนไป
そのままどこまでも続けてください。
ไม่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 เซเซรูเทน สองหลอดแล้ว
ここは私がやりましょう。頑張ってくださいね。そのままどこまでも続けてください。そのままどこまでも続けてください。
โอ๊ยชิบหายกดผิด นี่นี่
ここは私がやりましょう。
ตาย ปิดฉากกันตาหน้า
いくぞ。感覚が鋭く研磨されていく。銃の水
หุ้ย เมื่อกี้มากดเคาน์เตอร์กลับนะ
呼吸を落ち着かせてください。頑張ってくださいね。
ไม่นี่ กระบวนท่าที่สี่คลื่นน้ำ
これで
อืมกูจริงแล้วนะ
力が止めどなく
เอา กระบวนท่าที่สิบเอ็ด ผิวน้ำสงบนิ่ง
なぎ。
弱者には何の権利も選択肢もない。
勝負あり。そこまで。
โคตรหล่อ
人も鬼もみんな仲良くすればいいのに。
ก็จบไปแล้วนะครับการรีวิวสกิลตัวละครของโทมิโอกะ กิยู ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับ มีอะไรอยากสอบถามก็คอมเมนต์เลยนะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า บ๊ายบาย